สวัสดีครับผมซีรีส์ทุกคนนะครับผมวันนี้ผม P P Pgamer YT Ch นะครับผมวันนี้ผมในเกม Sword Art Online Integral Factor นะครับผมนะถามว่าวันนี้จะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลดล็อกสกิล Rush กันนะครับผมนะซึ่งเอ่อสกิล Rush เนี่ยนะครับก็เป็นสกิลที่อยู่ตรงนี้นะครับผมนะตอนนี้ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับเพราะว่าผมยังไม่สวมใส่สกิลหรือ ability ที่มีสัญลักษณ์ Rush นั่นเองนะครับผมนะถามว่าสกิล Rush นี่ดียังไงครับคือสกิล Rush เวลาเรากดใช้นะครับพลังชีวิตเราจะเพิ่มขึ้น พลังโจมตีเราจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะแต่ว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะอ่าตอนนี้นะครับอาจจะมีความคิดที่ว่า เอ๊ะ แล้วมันปลดล็อกยังไง อะไรอย่างนี้ คือแบบสกิลบางสกิลอาจจะหายากนะครับ สกิลที่ติดสัญลักษณ์ Rush นะครับผมนะสำหรับหลายๆท่านเนาะนะครับ อาจจะหายากนะครับ แต่ในช่วงนะครับ ในช่วงที่มีจัดกิจกรรมอีเวนต์นี้นะครับ เนี่ยจะกิจกรรม Faded Photography Returning นะครับผมนะ เป็นระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด วันถัดจากนี้นะครับ เป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะสามารถเก็บสกิลนะเพื่อมาปลดล็อกอ่าสกิล Rush ได้นั่นเองนะครับผมนะ ก็ถามว่าถ้าผมอ่าลองลองปลดล็อกสกิล Rush คือยังไงนะครับ ผมสมสมมุตินะครับผมมี ability ability หนึ่งที่มีเอ่อสัญลักษณ์นะครับ Rush นะครับอย่างนี้นะครับอ่านี่ครับ นี่คือเอ่อ ability นะครับที่เราจะได้ในอีเวนต์นะนะครับนี่ครับเป็นของคุณยุยนะครับสกิลนี้นะครับปุ๊บคือสกิลนี้มีสัญลักษณ์ Rush นะครับมีเพียงแค่สกิลเดียวนะท่านผู้ชม อันนี้ผมมีสกิลเดียวนะครับ ผมมีแค่สกิลเดียวนะนะครับผมนะ ก็ตอนนี้นะครับผมได้ปลดล็อกสัญลักษณ์ Rush แล้วนะครับ คือผมปลดล็อก Rush ตรงนี้แล้วนะ นะครับ ก็คือเห็นสังเกตดีๆนะครับว่าจะเอ่อ Rush เนี่ยนะครับกำลังสะสมอยู่นะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเต็มนั่นเองเนาะนะครับผมนะ ซึ่งนี่แหละครับเป็นวิธีการปลดล็อกสกิล Rush ก็คือคล้ายๆแบบว่าเรามีสกิลหรือ ability ติดตัวนะครับที่มีสัญลักษณ์ Rush นั่นเองเนาะนะครับผมนะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนหากันนะนะครับว่าหายังไงนะครับจากกิจกรรมนี้นะครับก็คืออ่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมนะที่อาจจะอ่าอยากจะแบบแชร์นะครับให้เพื่อนๆทราบนะครับหรือว่ามีเพื่อนๆท่านใดเนี่ยก็อยากจะรู้วิธีปลดล็อก Rush นะครับแต่ว่าเออไม่อยากสุ่มหาอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าอยากทำตามกิจกรรมตามอีเวนต์อย่างนี้นะครับผมนะหรือหายากจริงๆนะครับผมนะสามารถแชร์ให้เพื่อนมาดูคลิปนี้ได้นะครับผมนะแล้วก็วิธีการหาเนี่ยผมว่าก็ไม่ยากนะนะครับผมนะวิธีการหาโอเคครับเราไปเริ่มวิธีการหากันเลยนะครับวิธีการปลดล็อกสัญลักษณ์ Rush นี้นะครับผมนะก็สกิลที่ผมจะแนะนำช่วงนี้นะครับใน ยี่สิบเจ็ด วันนี้นะครับใน ยี่สิบเจ็ด วันนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปย้อนหลังล่ะทำไงนะครับก็ผมคิดว่าอาจจะมีกิจกรรมอีเวนต์อะไรในอนาคตอีกนะครับผมนะถ้ามีอะไรเนี่ยผมอาจจะขึ้นไว้ตรงเป็นตัว i นะนะครับแต่มันมันก็อาจจะนานเนาะนะครับอาจจะนานในอนาคตนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับโอเคเรามาดูที่เมนูดีกว่านะมากดที่เมนูนะมาที่ list of event นะครับผมนะมาที่ Faded Photography ครับนี่ครับรูปอ่าน้องยุยนะครับแล้วก็กดโอเคไปนะครับใช้เวลาสักครู่ในการ prepare map data นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคผม prepare map data เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ map นี้นะครับจะเป็นอ่า second year anniversary นะครับ เหมือนจะเป็นโอ้ครบรอบสองปีอย่างนั้นเหรอนะฮะอืมค่อนข้างน่าสนใจนะฮะ map ก็จะเป็น map ที่อ่าท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยเนาะนะครับ map map นี้นะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราลองมากดเล่นดูว่าเป็นอย่างไรนะเรากดคุยนะวิธีการเล่นง่ายๆครับกดคุยครับอันดับแรกก็จะเป็นพวกอ่า quest นะนะครับกดคุยตรงนี้นะครับผมนะจะเป็น quest อ๋อคล้ายๆแบบว่าเป็น quest เนื้อเรื่องก่อนนะครับแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามีให้ Arcana Gem มาด้วยนะครับเป็นเนื้อเรื่องต่างๆนานานะนี่ ก็โอเคนะฮะค่อนข้างดีนะในเรื่องนี้แต่ส่วนผมขออนุญาต fast forward นะครับเพราะว่าถ้าเรารีวิวตัวเนื้อเรื่องนะครับผมว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะครับผมนะแล้วจะมาโฟกัสที่การหา skill การปลดล็อกสกิล Rush นะฮะมาดูว่าช่วงนี้เราทำได้ไงแบบง่ายๆเลยนะครับผมนะสายฟรีก็ได้สายเติมก็ได้นะครับผมนะสายเติมสายฟรีสายเติมก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราหาได้จากชั้นไหมนะครับเออท่านผู้ชมท่านใดที่ทราบนะว่าสกิล Rush เราหาได้จากชั้นไหมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับหาได้จากการแบบเล่นชั้นอะไรอย่างนี้นะครับโดยโดยโดยหาได้จากชั้นอย่างเดียวนะหาได้จากชั้นอยากได้จะทำ quest ไม่เกี่ยวกับการสุ่มหรือว่าไม่เกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะครับไม่เกี่ยวกับกิจกรรมอย่างนี้นะฮะ ก็ถ้าหาได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพราะว่าไอความรู้แบบนี้คือผมอาจยังไม่ทราบบางเรื่องเนาะนะครับเพราะว่าชั้นผมตอนนี้ยังอาจจะยังไม่สูงมากอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคเรื่องเรื่องก็ดำเนินต่อไปนะครับน่าจะนานพอสมควรนะเออผมคิดว่าถ้าผมมานั่งแปลนี่อาจจะใช้เวลาไม่ไม่ครึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงครับ <laughs> ไม่ครึ่งชั่วโมงประมาณชั่วโมงนะฮะแต่ก็ดู map แล้วนะครับเป็น map ที่มีความสวยงามนะฮะยังคงความสวยงามแล้วก็ ยังคงความน่าสนใจอยู่นะครับมีความน่าสนใจนะนะครับเกมของ Sword Art Online Factor ก็มีความน่าสนใจเรื่อยๆนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะมันดูบอสนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะอันนี้เป็นเอ้ยยังไม่เจอบอสดิเราอาจจะต้องเจอแบบลูกสมุนบอสก่อนหรือเปล่านี้ นี่ครับเป็นแบบโอ้ยเดี๋ยวผมไปกดโดนตรงนั้นขอไปครับผมโอเคนะครับเราทำการโจมตีครับอ่าเคลียร์ไปก่อนนะเคลียร์ monster ย่อยๆไปก่อนนะครับ อ่าคุณคิริโตะนะครับโอ้โหฟอร์มนี้ก็เท่ดีนะครับผมนะ อืมโอเคครับคุณอัศนะ อ่าโอเคนะครับ โจมตีนับจัดการครับผมปุ๊บปั๊บปั๊บอืมอ่ะจะโอ้โหยังนะครับยังยังยัง <laughs> โอเคครับมาดำเนินเรื่องกันต่อนะครับก็อ่าเดี๋ยวตามตามกันไปเลยนะครับผมนะสำหรับท่านใดที่ <laughs> อาจจะอยากนั่งนั่งทำตามหรืออย่างไรนะครับอยากจะดูคลิปนี้ด้วยหรือทำตามด้วยก็ได้นะครับอะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับผมนะเพราะว่า เอ่อบางครั้งผมก็อาจจะหาไม่เชี่ยวชาญนะครับอาจจะหาไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะก็ขออภัยนะฮะ นี่ก็เป็นหาวิธีการหาในอีเวนต์นี้นั่นเองเนาะนะครับก็ ก็เราจะเจอแบบนี้นะครับเจอเนื้อเรื่องก่อนนะนะครับจะเจอเนื้อเรื่องแบบนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบ เรื่องปกตินะจริงๆเนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรื่องที่สนุกนะ นะครับที่มีเวลาว่างก็อยากจะอ่านนะครับอยากจะอ่านนะอยากจะอ่านนะฮะ อืมถ้ามีสรุปเนื้อเรื่องโดยคร่าวๆนี่จะดีมากเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ Now loading นะรอสักครู่นะครับ โอเคเนาะนะครับเหมือน quest จะสำเร็จแล้วนะครับนี่ครับ quest clear นะครับผมนะอ่า อ๋อแล้วเรายังไม่จบนะครับยังไม่จบเราก็คุยต่อนะครับถามว่าทำไมต้องคุยต่อนะฮะก็อ่าเพื่อให้เราปลดล็อกอ่า dungeon นะครับที่แบบเป็นแบบอ่าหลายๆเลเวลนั่นเองนะครับผมนะเราก็คุยต่อนั่นเองนะครับผม ช่วงนี้ก็จะก็ quest ก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากมีเนื้อเรื่องนะระหว่างทางสามารถแวะพักอ่านได้นะครับผมนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะฮะค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะเนื้อเรื่องนะฮะ อันนี้คือผมดูแบบผ่านๆนะดูแบบผ่านๆจริงๆนะเนี่ย อือฮึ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 งงครับไม่มีอะไร ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวงง <laughs> โอเคครับครั้งนี้เหมือนจะเจอบอสจริงๆนะฮะดูจากเสียงแล้วนะฮะโอ้ อืมบอสน่าจะน่ากลัวพอสมควรนะฮะแต่ก็ดูแบบมีความแบบประดับตกแต่งดีนะฮะ อ่าพี่แพร map Data ไหม โอเคครับมาเหมือนจะพี่แพร map Data เสียดังละเป็นตีดีบอสมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังยังยัง ปั๊บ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  นี่นะครับใช้ skill ขวานั่นเองนะครับแบบ all fall นะฮะโดนเป้าหมายแบบเป้าหมายหมู่นะเพื่อเป็นการจัดการศัตรูได้เร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็จะเจอกับคุณยูกินะนะครับคุณยูกิก็จะพูดคุยนะครับกับรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวจะได้สู้กับบอสไม่นานนะครับผมนะคือเนื้อเรื่องอย่างนี้ดีดีดีคือดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีเนื้อเรื่องให้อ่านนะมี story เพิ่มเติมให้เราอ่านนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อเรื่องนี้ให้ Arcana Gem นะครับเวลาเราเคลียร์เสร็จเราจะได้ Arcana Gem แล้วก็ อุปกรณ์ในอีเวนต์นั่นเองนะครับผม โอเคเนาะนะฮะเดี๋ยวเราลอง fast forward ไปนะฮะ วันนี้ก็จะไปไปแบบยาวๆคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยต้องอันนี้อาจจะต้องขออภัยด้วยนะแต่ก็คืออยากจะเก็บรายละเอียดนะฮะไปเรื่อยเนาะนะฮะ วิธีการหาจริงๆถ้าหาจริงๆผมว่าไม่นานนะนะครับไม่ยากด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาโจมตีบอสกันนะฮะโอ้โหบอสค่อนข้างโหดนะครับ ฟุบอ่า อืม นะครับ สังเกตว่าช่อง skill นี้ผมว่างนะนะครับช่อง skill อ่ารู้สึกถ้าน่าจะด้านบนเนาะเป็นช่อง skill ที่สี่นะครับผมว่างไว้นะฮะผมนำ skill ของคุณยูกิที่เป็นสัญลักษณ์ Rush ออกนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นำ skill ของคุณยูมาใส่เพื่อแบบอาจจะเป็นการเปรียบเทียบนะฮะว่า ระหว่างถ้าเราถ้าเราไม่ใส่ skill Rush นะครับคือ skill Rush เราก็จะไม่เปิดนั่นเองนะครับผมนะ skill ที่ติดสัญลักษณ์ Rush นะฮะนี่ผมจะเรียก skill แบบนี้ว่าอย่างนี้นะครับ โอเคเนาะอาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับ อ่าสำหรับการดำเนินเรื่องนะครับคุณยุยนะฮะ โอเคครับในเรื่อง คือพอฟังฟังจากเสียงเพลงแล้วก็ฟังจากดูจากสีหน้าหลายๆท่านแล้วนะครับ เป็นการแบบ คือเหมือนเป็นการสนุกสนานเนาะนะครับ งานนี้จบลงด้วยความสนุกสนานรื่นรมนั่นเองนะครับผม เอ็น พี ซี นะครับ มีการถ่ายรูปนะฮะ ก็เป็นรูปที่สวยงามเช่นเดิมนะฮะ <laughs> เนาะ ค่อนข้างดีเลยนะครับในเรื่อง โอเคนะครับ คาดว่าน่าจะเปิด dungeon ให้เล่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เปิด dungeon ให้เล่นแล้วนะครับ เราเล่นทั้งสองรอบนะครับ นี่นะครับ จะมีเกี่ยวกับเอา about the seasonal event illusion guide นะครับ อืม เกี่ยวกับ ผู้แนะนำนะครับ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ quest clear นะครับ เห็นไหมครับ ผมจะได้ห้าสิบ Arcana Gem เลยนะนะครับ เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่น เลยไม่ธรรมดานะครับ ก็คือเราจะมาบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยนี่ครับ ที่แบบมีป้าย เอ็น พี ซี ใกล้ๆ เอ็น พี ซี จะมีป้ายนะครับ ก็คืออ่าเวลาเรายืนปกติเนี่ยครับ เรายืนออกจากห่างจาก เอ็น พี ซี สังเกตว่ารูปปุ่มโจมตีเราเนี่ยจะเป็นรูปดาบใช่ไหมครับ เราเดินเข้าไปใกล้ๆ เอ็น พี ซี จะเป็นรูปคุยนะครับ แล้วก็กดคุยนะ นะครับ พอกดคุยเสร็จปุ๊บอ่าเราก็เลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นอ่า อันไหนนั่นเองนะครับผมนะด่านไหนหรือว่าอะไรที่เราอยากจะเล่นนะครับ เลเวลไหนนั่นเองนะครับผมนะท่านผู้ชมสามารถสังเกตเลเวลตนเองได้นะครับ ถ้าสมมุติอ่า ผมผมเลเวลประมาณอ่า แปดสิบนะใช่ไหมแปดสิบใช่ครับผมแปดสิบสามนะครับผมนะก็เกือบจะเข้าเก้าสิบนะครับคือผมก็จะเลือกเล่นอยู่สองด่านก็คือเวลเจ็ดสิบกับเวลเก้าสิบนะครับจริงๆเนี่ยเก้าสิบถือว่ายากนะสำหรับผมนะครับแต่ผมก็ผมไปเอ่อส่วนมากผมจะเน้น support นะเน้น support เพื่อนๆนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะแต่ผมไม่ลองเล่นอ่าตามเลเวลตัวเองนะนะครับอันนี้เพื่อความรวดเร็วนะนะผมจะไปเล่นเลเวลยี่สิบนะครับคือสิ่งที่คุณทำนะครับคุณต้องอ่าเล่นอ่า dungeon เหล่านี้นะครับ dungeon เหล่านี้เลือกเล่นนะครับเลือกเล่นว่าอ่าจะอยากเล่นอันไหนนะครับผมนะถามว่าเล่นเพื่ออะไรนะครับเล่นเพื่อเก็บเหรียญนะครับผมเหรียญอะไรเอ่ยเหรียญเหรียญอันนี้นะครับผมนะเหรียญเอ่อ นี่ครับ Second Medal นะครับผมนะปกติเนี่ยถ้าเราเล่นปกติเนี่ยเราก็จะได้อยู่แล้วนะครับผมนะเราจะได้เหรียญจากการเล่นอ่าในทุกๆเลเวลนะนะครับแต่ยิ่งเลเวลสูงๆเนี่ยยิ่งได้เหรียญเยอะนั่นเองนะครับผมก็พอเราได้เอ่อเหรียญพอพอควรแล้วนะครับผมนะประมาณเท่าไหร่ดีอ่ะประมาณเอ่อ สี่ร้อยเหรียญนะครับเราก็เดินมานะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมแนะนำให้เดินมาบริเวณตรงนี้นะนะครับผมนะอันนี้อาจจะเข้าใจง่ายกว่านะครับมาเดินมาบริเวณตรงนี้นะฮะเรากดคุยกับ trader นะครับ โอเคเรากด trade limited item อันนี้นะครับผม สังเกตนะครับมันจะมีจะมีอันแรกนะครับอันที่สองนะครับมาดูที่สามครับ trade second medal นะครับสังเกตว่าจะเป็นเอ่อชื่อ item นั้นด้วยนะให้เรา trade นะครับนี่ครับผมก็คือเหรียญนะครับผมนะที่เราแลกได้นะครับเป็น skill ของคุณยุยนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าแลกเพื่อปลดล็อกเฉยๆนะครับไม่อัพอะไรมากเพิ่มเติมหรืออย่างไรก็แลกไว้หนึ่ง skill นะครับแต่ผมแนะนำให้แลกไว้หมดเลยนะนะครับแลกมา limit break ด้วยนะครับ skill คุณยุยอันนี้ก็น่าแลกนะครับผมนะก็สามารถแลกได้นั่นเองเนาะนะครับมีทั้งหมดมีแลกทั้งหมดห้า skill รวดเดียวเลยนะครับผมนะอืมก็ limit break limit break ได้สี่รอบเนาะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแลกก็มี red crystal ให้แลกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากแลกนะ ใน description มีผู้ให้แลกนะครับผมนะเฮ้ยน่าสนใจนะฮะมีผู้ให้แลกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิธีการหานะครับ พอได้มาปุ๊บใช่ไหมครับ ก็เราอยากจะอัพสกิลหน่อยเนาะอ่ะอยากอัพหน่อยก็ไปอัพที่อ่าเมนู item enchant นะครับ แล้วก็ enchant skill recorder นะครับก็สามารถที่จะมาอัปเกรดที่ได้นะครับผมนะเออเลือกสกิลอ่าที่เราอยากจะอัพเราก็เลือกวัตถุดิบแล้วก็กด enchant ตรงนี้ไปนั่นเองนะครับนี่ awakening นะครับผมจะอธิบาย awakening ก่อนนะครับ ความจริงแล้วเวลาเรากด Rush เนี่ยครับจะมีเอฟเฟกเสริมนะครับจากพวกสกิลเหล่านี้นะครับผมนะวิธีการดูเอฟเฟกเสริมจากสกิลเหล่านี้นะครับผมกด Rush หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับผมนะผมจะมีเอฟเฟกเสริมเข้ามานะครับนอกจากเอฟเฟก basic ที่เป็น basic ของ Rush นะครับ basic ของ Rush คืออะไรครับ basic ของ Rush นี่คืออ่า basic ของ Rush นะครับ awakening ก็คืออ่าคล้ายๆแบบว่าเมื่อเรากดกดอ่าสกิลนี้นะครับผมนะเราจะมีพลังชีวิตอ่าเพิ่มขึ้นนะครับสามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับจาก เอช พี สูงสุดอันเดิมนะครับแล้วก็ damage บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่เพิ่มขึ้นเยอะนะครับผมนะแล้วก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นนั่นเองนะผมนะไม่งั้นไม่เท่านั้นไม่พอครับ เนื่องจากอันนี้อันนี้มาจากไหนครับ Switch Boost Switch Boost เนี่ยครับมาจากเอ่อการอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นความเป็นความเป็นเอกลักษณ์นะครับของ Rush นั้นๆนะครับก็คือสกิล Rush นั้นๆจะมีแบบเนี่ยครับ ตาอันนี้อยู่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยอ่ะนี่จะเป็นช่อง ability นะ อันแรกนะครับ เราลองกดอันนี้ดูนะครับ ก็จะเป็น switch boost นะครับ คล้ายๆเหมือนว่าอ่า boost your on switch นะครับ ก็คือคล้ายแบบว่าเหมือนจะ boost เรานะ เวลาเราโจมตีแบบอ่าโดยใช้การสวิตช์นั่นเองนะครับผมนะนี่คือสกิล Rush ที่เราจะได้เพิ่มมานะครับ ซึ่งมันจะมีหลาย ๆ แบบครับ จะมีทั้งเพิ่มอ่า critical นะครับ critical เนี่ยยกตัวอย่างเช่นสกิลของคุณอ่าของคุณอ่ายุกินะครับของคุณยูกิที่ผมอ่าได้ลองอ่ารีวิวไปนะครับอ่านี่ครับสกิลนี้ครับผมคือสกิลนี้นะครับจะบวกในส่วนของ critical นั่นเองนะครับผมนะนี่อันนี้นะครับจะบวกสอง critical rate บวก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเมื่อผมกดใช้สกิล Rush นะครับนะครับผมเนี่ยก็จะขึ้นนะเป็นรายละเอียดเห็นไหมนะครับว่ามีอันแรกแล้วก็อันที่สองนะครับผมนะอันที่สองนี่ก็สามารถที่เวลาแสดงผลก็จะทำให้อัตราการติด critical เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับผมนะค่อนข้างดีนะนะครับเวลาเรากดใช้นะแล้วก็เอ่อเอฟเฟกต์ Rush นะจะเพิ่มขึ้นด้วยนะถ้าเรามีแบบเอ่อสกิลแบบ Rush มากๆนะสกิลที่ติดสัญลักษณ์ Rush มากๆนะครับผมนะก็คือเพิ่มทางเอฟเฟกต์นะครับผมซึ่งสกิลอะไรต่างๆนานามากมายนะครับคือสกิล Rush เนี่ยเป็นการใช้สกิลที่ค่อนข้างโหดนะนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้เนี่ยขึ้นที่เร็วด้วยนะขึ้นที่เร็วถึกขึ้นโจมตีแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะนี่ก็เป็นวิธีหาแบบ basic basic นะครับสำหรับวิธีการปลดล็อกสกิล Rush นั่นเองนะครับผมนะเอ่อลองลองลองเดี๋ยวเราเดี๋ยวก่อนปิดคลิปวันนี้เราขออนุญาตลองเล่นสักเกมแล้วกันนะครับผมนะเลเวลยี่สิบนะครับ Challenge with Assist Party ครับผมอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูความยากกันนะครับ ว่ายากขนาดไหนนะครับโอ้โหยากมากยังนะครับยังไม่ได้เล่นนะฮะเออเนาะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะไม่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 กี้ภาพเสียงไม่เกิดการ delay นะครับผมเล่นอะไรไม่รู้นะ <laughs> ขอไปนะครับทุกผู้ชมนะโอเคเรามาลองกันหน่อยนะครับโอ้โหน่าจะยากนะครับอ่ามาลองดูฟึบอืมโอเคครับ อันนี้ความยากง่ายก็ขึ้นอยู่กับเลเวลด้วยนะครับผมนะจะมีการเขียนเลเวลกำกับเนาะนะครับเออโอเคนะครับเราก็ใช้ skill ของคุณยูกิไปเรียบร้อยนะครับ ก็ก็เป็น dungeon level ยี่สิบนะผมเลเวลแปดสิบมาเล่นก็ <laughs> น่าจะจบเร็วนะฮะก็ประมาณนั้นเนาะนะครับนี่เห็นไหม นะครับก็จะได้ Second Maiden นะครับในบริเวณนี้ก็จะบอกนะครับว่ารายละเอียด item เราได้อะไรบ้างนะครับจริงๆออกไปจากอ่าตอนหน้าออกไปจากเกมก็จะมีบอกด้วยนะฮะ ไม่ใช่หน้าออกไปจากเกมนะครับเนี่ยหน้าสรุปหน้าสรุปผลรางวัลหน้านี้ครับหน้านี้หน้านี้นี่ นี่ครับก็จะบอกว่าเราได้อะไรบ้างนะฮะนี่เห็นไหม Second Maiden นะฮะแล้วก็ได้พวกนี้นะ อืมเก็ต โอเคเนาะประมาณนี้นะครับผมนะก็ใช้ได้นะครับสำหรับวิธีสำหรับกิจกรรมนี้ที่จัดมานะครับเป็นวิธีการหา skill Rush ง่ายๆนะครับในช่วงนี้นั่นเองเนาะนะครับก็อย่าลืมนะครับภายใน ยี่สิบเจ็ด วันนี้นะนะครับผมนะท่านใดก็แบบอาจจะมีเพื่อนที่เล่นอยู่นะครับ สามารถไปบอกเพื่อนได้นะครับว่าเอ้ยวิธีการหา skill Rush หาอย่างนี้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะว่า skill Rush ค่อนข้างดีนะครับช่วยเราฟาร์มได้ดีเลยแหละ แล้วก็ที่สำคัญคือดีมากนะครับ ถ้าเราจะเอา skill Rush ไปตีบอสผมกด Rush แล้วผมตีบอสนี่ผมตีบอสขึ้นแรงมากเลยนะครับ โอเคเนาะนะครับคลิปวันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างยาวนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนจบกันด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะนะครับหรือว่าถ้ามีข้อมูลประการใดผิดพลาดไปก็ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมนะก็อาจจะด้วยความไม่รู้ด้วยเนาะนะครับอยู่ชั้นที่ เจ็ด นั่นเองนะผมนะแต่ก็พยายามนะครับอยากไปถึงชั้นสูงๆนะเพราะว่าตอนนี้นะครับอย่างที่ว่าเลยนะครับ quest panel นะครับถ้าเราทำเสร็จหมดนี่เราได้ หนึ่งพัน Arcana Gem หนึ่งพัน Arcana Gem สำหรับผมเยอะมากนะครับผมนะแล้วเวลาอีกนะครับ ตอนนี้เหลือ สอง เดือนแบบเสร็จๆแล้วนะครับสองเดือนกว่าๆแล้วนะครับ อีกไม่นานก็จะหมดเวลาเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ